ครับ สวัสดีครับ วันนี้ฟีนิกซ์พาไปดูนะครับ จะพาไปชม รถจักรยานยนต์ของ Honda นะครับ ซึ่งมีชื่อรุ่นว่า Honda Forza 350 นะครับ ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ รถเพิ่งจะลงมา เมื่อประมาณเดือนสิงหาคมนี้นะครับ ซึ่งทางร้านจะได้มา2สีนะครับ จะเป็นสีออกขาวมุก กับสีดำด้านนะครับ ในรุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า มันมีความใหม่ตรงไหนบ้างนะครับ ซึ่งถ้า ผู้ชมที่ดูแล้วนะครับ อาจจะมองดูแล้วก็เหมือนกับ ก็ยังเป็นตัวเดิมอยู่นะครับ แต่ก็เข้าไปดูนะครับว่า ตรงไหนที่เป็นใหม่ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ซึ่งดูจากโฉมภายนอกแล้วนะครับ ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่นะครับ เดี๋ยวไปดู ด้านในกันต่อครับ ระบบกุญแจก็ยังเป็นสมาร์ทคีย์เหมือนเดิมนะครับ เป็นรีโมทเหมือนเดิมนะครับ มาดูที่หน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ ดูแล้วนะครับว่า จะเป็นที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ได้มีการ เปลี่ยนแปลงมาใหม่นะครับ ดูแล้วก็ สวยงามขึ้นล้ำสมัยขึ้นนะครับ มองไปแล้วเหมือนกับมีแท็บเล็ตอยู่เครื่องหนึ่งวางอยู่ที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ ในส่วนของ ชุดสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะครับ ก็ เปลี่ยนไปนะครับไม่เหมือนเก่านะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นจอยนะครับ ทำหน้าที่ปรับนะครับ คือผลักซ้ายผลักขวานะครับ ผลักขึ้นผลักลงนะครับ เพื่อเลื่อนเมนูต่างๆที่หน้าปัด เรือนไมล์ที่หน้าจอรถนะครับ ก็ดูทันสมัยขึ้นอีกนะครับ คือเปลี่ยนแปลงจากที่ดูแล้วก็คือเปลี่ยนแปลงในส่วนของ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ กับชุดสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะครับ แต่ส่วนชุดสวิตช์ด้านขวานะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่า ภายใน เรือนไมล์จะเป็นยังไงนะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาก็มีโลโก้ของ Honda ปีกนกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นนี้นะครับ นะครับก็สามารถ control จาก ชุดสวิตช์แฮนด์ด้านซ้ายนะครับ ที่ตัวของจอยนะครับ ผลักด้าน นะครับก็จะมี การตั้งค่าต่างๆนะครับ ตามนี้นะครับ ได้ตามนี้นะครับ การตั้งค่าต่างๆก็อยู่ได้ตามนี้นะครับ ก็ นะครับ รถเพิ่งจะมาใหม่นะครับ อาจจะต้องศึกษาสักหน่อยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้ใหม่นะครับ แต่ดูไปแล้วก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ดูแล้วเหมือนกับแท็บเล็ตตัวหนึ่งนะครับ ที่อยู่หน้ารถ นี่ถ้าหาก Honda เขาใส่แอปพลิเคชัน เกมมาด้วยก็คงจะดีนะครับ พอดีมีจออยู่แล้วเลยนะครับเนี่ย จะได้เล่นเกมออนไลน์ในตัวเลยได้นะครับเนี่ย ก็ มโนไปอย่างนั้นนะฮะ ถ้ามีคงยอดขายคงจะกระฉูดขึ้นเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวไปดู ตรงส่วนอื่นกันต่อนะครับ ตรงส่วนอื่นที่นะครับที่ยังคงเดิมอยู่นะครับไฟหน้าที่เป็น LED อยู่นะครับไฟหน้าและไฟท้ายเป็น LED อยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ อุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับที่ทาง Honda ให้มานะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ แล้วก็เซฟเงินให้กับ ทั้งช่างนะครับแล้วก็ เจ้าของรถนะครับนั่นก็คือ นะฮะอุปกรณ์ นะฮะ ก็ไปที่ด้านเครื่องด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายนะครับให้สังเกตนะครับด้านล่างนะฮะจะมีกรองน้ำมันเครื่องนะครับบริเวณข้าง นะครับข้างกรองนะครับข้างกรองนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะฮะนั่นก็คือเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ ตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับซึ่งอุปกรณ์ของตัวนี้นะครับจะมีในรุ่นของ Big Bike ของ Honda นะครับ จะมี Forza แล้วก็ของ ADV 350 ที่มีอยู่นะครับรุ่นเก่าๆก็มีนะครับซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้ จะทำหน้าที่ตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่องหากกรณีน้ำมันเครื่อง แห้งนะครับไม่มีน้ำมันเครื่อง ระบบก็จะตัดการทำงานของเครื่องยนต์นะครับทำให้เครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดได้นะครับซึ่งข้อดีของมันก็คือ นะฮะเคยมีเคสที่ช่าง ถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วนะครับ ลืมขันน็อต ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับลูกค้าวิ่งไปแล้วมีปัญหานะครับน็อตหล่นหายนะครับ แล้วน้ำมันเครื่องก็รั่วออกไปหมดนะครับจนเครื่องยนต์มันดับนะครับ นะก็โทรตามช่างไปดูกันนะครับว่าเป็นอะไรฮะ สรุปแล้วเมื่อ น็อตไปใส่ให้ใหม่นะฮะแล้วเติมน้ำมันก็ยังสามารถสตาร์ทได้เหมือนเดิมนะครับเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนั้นคือข้อดีของตัวอุปกรณ์นี้นะครับที่เขาติดตั้งมาให้นะครับ แล้วก็พูดถึงกรองน้ำมันเครื่องนะครับนะฮะ ตัวฝั่งด้านซ้ายนะครับที่อยู่ข้างๆกับตัว จับ ระดับน้ำมันเครื่องนะครับนั่นคือกรองน้ำมันเครื่องนะครับซึ่งตัวกรองตัวนี้นะครับ จะเป็นกรองมาตรฐานนะครับ กรองละเอียด ซึ่งในรถของ Honda Forza เนี่ยจะใช้ ไม่ใช่ลูกปืนนะครับจะเป็น Metal Bearing นะครับหรือชาร์ปนะพูดง่ายๆไปคือเป็นชาร์ปนะครับ ต้องใช้น้ำมันในการหล่อเลี้ยงเนี่ย ต้องสะอาดนะฮะ จึงต้องมีกรองตัวนี้ขึ้นมานะครับเหมือนกับกรองกับของ รถยนต์นะฮะ ซึ่ง ลูกค้าบางท่านเนี่ยนำไปเปลี่ยนกันเองนะครับแล้วไม่ได้ใช้อุปกรณ์หรืออะไรที่มาตรฐานของ Honda นะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องของ การขันแน่นนะครับ หรือหาบล็อกถอดออกไม่ได้มีปัญหาถอดไม่ออกกันแล้วเราต้องต่อกันจนบางครั้งนะ เกลียวหรือแข้งอาจจะเสียได้นะครับเขาแนะนำว่าให้ใช้ อุปกรณ์มาตรฐานนะครับอะไรมาตรฐานของศูนย์บริการนะครับ ซึ่งถ้าหากว่า ใช้อุปกรณ์ของศูนย์บริการแล้วนะครับ มาตรฐานแล้วนะครับ ก็ ช่วยใช้อัตราการขันแน่น ด้วยนะครับ เพราะว่าที่ข้างกล่องน้ำมันเครื่องเขาจะเขียน ค่ามาตรฐานมาได้ว่าอัตราการขันแน่นอยู่ที่เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ 30 นิวตันเมตร ก็ขอให้ใช้ตามนั้นด้วยนะครับ เพราะว่า หากว่าไม่ใช้มาตรฐานในการอัตราการขันแน่นนะครับ จะมีปัญหาเรื่อง แน่นเกินไปนะครับ พอเราถอดแล้วถอดยากมีปัญหานะครับ ก็ขอแนะนำตรงส่วนนี้ไว้เท่านี้นะครับ ในส่วนของการรับประกันคุณภาพนะครับ ก็ Honda นะครับยังให้ รับประกันสูงสุดอยู่ที่ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรเหมือนเดิมนะครับ สูงสุดนะครับ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรเหมือนเดิม ในส่วนของราคานะครับก็ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งราคา ที่ทางผู้ผลิตกำหนดออกมาให้นะครับ นะครับก็ขอจบคลิป Honda Forza 350 New นะครับ ในรุ่นนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ